การแปรรูปผักกระแยงแบบประหยัดน้ำและเพิ่มมูลค่าทั้งการตลาด เป็นโครงการวิจัยภายใต้แผนงานการวิจัย และนวัตกรรมการพัฒนาระบบข้อมูลเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างเบ็ดเสร็จและแม่นยำ กรณีจังหวัดศรีสะเกษ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาแนวทางการปลูกผักกระแยงแบบประหยัดน้ำ พัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผักกระแยง และพัฒนาแบรนด์ผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า โดยมีเป้าหมายเพื่อนำคนจนในอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษเข้าไปเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทาน supply chain ของผลิตภัณฑ์แปรรูปผักกระแยง ตั้งแต่กระบวนการปลูก การแปรรูป และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผักกระแยง เพื่อให้คนจนมีรายได้เพิ่ม
เริ่มแรกเลยทางราชภัฏเขามาให้ไปอบรมเรื่องอาชีพรายได้นี่แหละค่ะบ่พอใช้จ่ายในครอบครัวบัดนี้ถือกับโควิดแน่บางหันเพิ่นก็มีโครงการมาราชภัฏเพิ่นก็มีโครงการว่าให้ชาวบ้านเขาไปเบิ่งมีโครงการปลูกผักขะแยงนี่ล่ะก็เลยที่แรกก็บ่บ่คิดว่าสิสนใจไปเฮ็ดดอกก็ว่าโอ้ลองๆไปเบิ่งเบิ่งบางเทื่อเฮ็ดเป็นบางเทื่อได้ปลูกบางเทื่อปลูกงามคือเขาเห็นเขาปลูกงามก็อยากปลูกคือเพิ่นนะก็เลยลองไปเบิ่งไปเบิ่งแล้วก็คิดว่าเจ้าของน่าสิเฮ็ดเป็นอยู่ทางราชภัฏเพิ่นก็เป็นพี่เลี้ยงให้คือเฮาอยากฮู้หยังเฮาบ่ฮู้หยังจังซี่เฮาก็ปรึกษาเพิ่นได้นะคะที่นี่พอตั้งแต่มาลองมาปลูกแล้วเฮ็ดได้แล้วบัดนี้มันก็ช่วยให้เฮามีรายได้เพิ่มจุนเจือครอบครัวได้มันก็บ่หนักหนามันก็พอเฮ็ดได้นะคะก็เลยเฮ็ดตั้งแต่ปีแรกเลยค่ะที่เริ่มเฮ็ดเลยรู้สึกมีความสุขขึ้นหลายค่ะเพราะว่าเจ้าของบ่คิดว่าจะเฮ็ดได้นะคะแบบนี้เพราะว่าเพิ่นว่าปลูกผักขะแยงมันก็ปลูกยากเนาะบัดนี้ลองมาปลูกเบิ่งมันก็ปลูกง่ายอยู่บัดนี้มันก็เฮ็ดให้เฮามีรายได้ขึ้นเฮาก็มีความสุขในครอบครัวเฮาก็ได้เบิ่งลูกเบิ่งเต้าอยู่บ้านนำมันงานมันก็บ่หนักบ่หนาปานใดเนาะมันก็ภูมิใจที่สุดดีใจที่สุดก็คือได้ได้อยู่นำลูกนี่แหละค่ะอยู่ใกล้ชิดกับเขาได้ดูแลเขาคือรายได้เฮาก็มีเฮาก็มีเวลาอยู่กับครอบครัวเฮาแล้วก็ได้ชักชวนหมู่ในบ้านนะคะพวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่เพิ่นบ่มีงานเฮ็ดเนาะเพิ่นก็ไปยากมายากก็มาเข้ารวมกลุ่มนำเจ็ดคนมาเบิ่งมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้นำมาปลูกผักเฮ็ดซอยกันให้เพิ่นมีรายได้นำผู้เฒ่าเนาะเพิ่นอยากจะมีรายได้เพิ่นก็ให้ความสนใจหลายอยู่ค่ะ
โดยมีกลุ่มตัวอย่างจำนวน สองร้อย ครัวเรือน หรือ ห้าร้อย คน ในพื้นที่ตำบลสำเป็นพื้นที่หลัก โดยมีวิสาหกิจชุมชน สวนเห็ดไอดิน ที่เป็นศูนย์กลางสำคัญในการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องผักกระแยง อีกทั้งพื้นที่ตำบลสำเป็นพื้นที่หนึ่งที่ใกล้แหล่งน้ำ เหมาะสำหรับการปลูกพืชหลังนา นอกจากนี้ยังคัดเลือกจากตำบลอื่นที่มีพื้นที่ใกล้แหล่งน้ำ มีความสนใจในการปลูกผักกระแยงเป็นครัวเรือนที่ไม่มีที่ดินทำกิน แต่มีความสนใจในการปลูก หรือร่วมเป็นแรงงานในกระบวนการแปรรูปผักกระแยง